รถเก่าออกไปแล้วคันใหม่ก็มาอย่างด่วนครับพี่สวัสดีครับผมเต๋าตามสั่งสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่วันนี้ครับจะพามาดูครับ เหมือนที่บอกครับเก่าไปใหม่มาคันเก่าสีขาวคันใหม่จัดไป สีดำจัดเต็มแน่นแต่งโหดๆแบบนี้ครับพี่ และบอกก่อนนะราคาครับพี่แค่นิดเดียวครับสบายกระเป๋าสุดๆไปเลยครับถูกกว่าป้ายแดงเกิน 50%ครับจะเป็นคันไหนไม่ได้เลยครับพี่นี่คือนิสสันโนตครับผมสภาพสวยกริบเลยครับพี่ เหมือนที่รีวิวตัวสีขาวไปก่อนหน้านี้นะ ตัวนั้นครับพี่จะมีความเป็นลักษณะของรถเดิมสภาพสวยคุณภาพเยี่ยมเลย แต่ว่าวันนี้ครับผมเก็บเจ้าสีดำตัวนี้มาให้ดูเพื่ออยากให้รู้ว่ารถแต่งซิ่ง แต่งสวยเราก็มีครับ แต่ว่าทุกอย่างนะพี่นะเครื่องยนต์เดิมหมดไม่มีการดัดแปลงสภาพแน่นอนครับผมมาด้วยไฟหน้าครับพี่ตัวนี้เป็นไฟหน้า BI Beam ตัวใหม่ล่าสุดสภาพสวยกริบเลยครับ ไฟตายังใสๆอยู่ครับ และตัวนี้ผมชอบตัวนี้นะพี่นะดีไซน์ของตัวจมูกเขาครับ ตัวสันเขาเนี่ยมีความโค้ง มีความมน มีความคมกว่ารถรุ่นอื่นมันก็เลยจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าออกแบบประมาณเหมือนกับคล้ายๆกับรถเก๋งนิดๆแต่ว่าผสมกับรถครอบครัวนั่นเองครับผมโลโก้นิสสันชัดเจนแบบนี้พี่กระจังหน้ารังผึ้ง Air 4 Dynamic ครับตัดด้วยสีเงินโครเมียมและชุดแต่งสเกิร์ตให้อีกรอบคันเลยทีเดียวเชียวนี่ครับ ตัวนี้โครงคอนเซ็ปต์รถเดิมค่อนข้างเยอะมากนะ เพราะว่าจากที่สังเกตดูพี่รถเนี่ยจะเป็นสภาพที่แบบแต่งเดิมเดิมแท้ๆออกจากศูนย์ด้วยซ้ำครับพี่ แต่ก็จะมี rare item เพิ่มเติมเข้ามาบ้างนิดหน่อยครับ เห็นไหมพี่ดูโช้คครับ เดิมๆนะ โอ้โหยังใหม่ครับ ตัวนี้ยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะพี่นะนี่ครับ พวกซุ้มล้อต่างๆครับพี่ ยังไม่มีการแกะยังไม่มีการ รื้อทำลายเลย เออ ต้องใช้คำนี้ครับ ล้อตัวนี้เป็นอลอยครับพี่ขอบ 15 ครับ สภาพสวยแบบนี้นี่ฮะมาดูครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวคู่ข้างครับพี่จะเป็นตัว LED และตัวนี้เหมือนที่เห็นครับพี่แวบๆแบบนี้ใช่เลยครับ นี่คือตัวท็อปครับพี่ท็อปสุดของเขาเลย VL นั่นเองครับ ให้มาครบทุกอย่างครับพี่นี่ครับกันสาดมีให้มาแล้วเรียบร้อยครับ ติดฟิล์มสวยๆแบบนี้ครับพี่นี่ กุญแจตัวนี้ก็จะเป็น keyless ครับผม เวลาใช้งานง่ายมากแค่กดตัวนี้ครับพี่ กดแค่ครั้งเดียว มีกุญแจรถอยู่ในมือก็สามารถเปิดรถแบบนี้ได้เลยครับ สภาพด้านในถือว่าดีไซน์ออกมาดีมากพอสมควรเลย ต้องใช้คำนี้เพราะว่าด้วยส่วนตัวผมเนาะผมมองว่ามันมีความที่แบบ body ทั้งคันอะใหญ่ แต่ว่าด้านข้างแอบมีความแบบนิดนึง เวลานั่งแล้วจะติดแขนหน่อยเดียวพี่ แต่ก็เหมือนที่บอกครับ อันไหนดีคือดี อันไหนไม่ดี เราก็แนะนำให้เหมือนเดิมครับพี่ เอาไม่ใช่หยอก ตัวนี้ครับคอนโซลด้านในนะครับพี่นะนี่ครับสภาพความสวยก็จะเป็นแบบนี้เลย คอนโซลตัวนี้ครับจะมีระบบตัวนี้ด้วยนี่มีแอร์แบ็กให้ด้านหน้าครับกับฝั่งทางนู้นพวงมาลัยครบเรียบร้อยครับ ตัวนี้จะเป็นชิ้นเดียวทั้งหมดเลยครับพี่มีช่องแอร์แบบกลมทั้งหมด 4 ตัวครับ ด้านบนก็สามารถวางของได้เยอะมากต้องใช้แบบนี้ครับพี่ ฝาประตูด้านข้างครับ ตัวนี้จะเป็นมือจับโครเมียมครับ เป็นสีดำตัดกับสีเทานั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็น เบาะแข็งตามปกติจะมีแค่ส่วนนี้นะครับที่นิ่ม แต่สามารถเปลี่ยนเป็นหนังก็ได้ทำเพิ่มเติมให้ได้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มครับ นี่เลยครับรายละเอียดตัวนี้ครับ เม็ดอาร์คทุกจุด mark ทุกตัวครับน็อตทุกมุมเดิมต้องบอกก่อนว่าเดิมทั้งหมดครับพี่ไม่มีการเก็บงานไม่มีการเก็บสีใดๆเพิ่มเติมเลยครับ สภาพศูนย์ออกมายังไงไปอย่างนั้นเลยครับพี่ จุดตายทุกจุดครับ ซื้อรถกับผมหรือดูคลิปกับผมครับพี่นี่ฮะได้ดูทุกคัน เพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญจริงๆนะ เหมือนบางคนนะพี่เขากำลังมองหารถอยู่สักคันหนึ่งเขาก็จะอ่ะวันนี้อยากดู Honda Jazz อย่างเงี้ยพิมพ์เข้ามาใน YouTube ปุ๊บขึ้นปั๊บเลยอ่ะพอขึ้นมาเสร็จครับพี่ไม่มีใครที่มารีวิวแบบผมแบบนี้แน่นอน เพราะว่าทุกจุดมันสามารถแบบอ่ะบอกทั้งโปรโมชั่น บอกทั้งราคาครับพี่ชี้จุดเป็นชี้จุดตายคือเอาง่ายๆพี่ดูหลังจบคลิปผมเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่จะรู้เลยว่ารถคันนั้นมีตำหนิหรือเปล่า มีตำหนิตรงไหนตรงไหนที่เคยทำมาไหมอย่างเงี้ยครับรับประกันให้เลยนี่ครับพี่สวยไหมเหมือนที่บอกครับทุกจุดนะน็อตทุกจุดครับพี่ทุกตัวครับไม่ผ่านการเก็บงานไม่ผ่านการเก็บสีเอาง่ายๆ คือ รับประกันว่าเดิมเดิมทุกชิ้นจริงๆฮะนี่ครับโอ้โหด้านหลังที่ยังแทบไม่เคยแกะเลยนะพี่นะนี่ครับแกะยากมากแล้วดูครับพี่เห็นไหมผิวเขาจะออกเป็นเหมือนหนังหมูนิดๆครับพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอมองดูครับมันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่น ถ้าสีแบบนี้พี่ดีใจเลยครับ คุณได้รถเดิมจากศูนย์โรงงาน100%ครับพี่ เพราะว่ารถปกติทั่วไปที่ทำอยู่ครับ มันจะเป็นแค่ผิวเรียบเท่านั้น มันจะเป็นเปลือกผิวส้มไม่ได้นะนี่ฮะแล้วมาดูด้านหลังพี่กับชุดแต่งคันนี้ครับ รอบคันจริง ๆ พี่สวยไหมท่อ4ใบ แต่จริงตัวนี้เป็นท่อหลอกนะ เป็นชุดแค่แต่งสเกิร์ตเข้ามาเฉยๆครับ เป็นรถ 5 ประตูโดยต้นกำเนิดของเขาเลย ตัวนี้มีชุดสเกิร์ตรอบคันยังมีสปอยเลอร์ซิ่งให้อีก ทรงนี้บอกเลยหายากครับ นี่ครับ แถมไปให้ฟรีๆพี่ แต่งฟรีไม่มีคิดเพิ่มเห็นไหมครับกุญแจตัวนี้ keyless ครับ คือเอากุญแจมากดแค่ตัวนี้รถเปิดเลยครับพี่ นี่มาดูด้านในกันหน่อยครับ นี่เลยครับที่เขาเลือกนิสสันโนตเพราะว่าหนึ่งความคุ้มค่าครับพี่ เป็นรถ 5 ประตูที่กว้างมากนี่ครับกว้างกว้างนั่งสบายมากครับ ตัวนี้นะ แล้วพี่ดูด้านในครับ นี่ ที่เก็บของครับพี่นี่มีครบหมดเลยครับนี่ยางอารมณ์ยางอะไรไม่เคยใช้งาน ทุกอย่างเดิมหมด และรุ่นนี้ Limited Edition คือรถ 5 ประตูเขาสามารถพับเบาะได้ 100%เก็บของได้เยอะพี่บอกก่อนครับใครที่ชอบต้องจัดครับ รถ 5 ประตูไซส์เล็กๆ น่ารักอย่างเงี้ยจอดง่าย หน้าสั้นท้ายสั้นตัวสั้นครับพี่ สั้นทุกอย่าง โอ้โหนี่ครับด้านในครับพี่ยังไม่ได้ดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังครับนี่ครับฟังทางนี้ครับนี่รายละเอียด detail ครับพี่ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าครับ ตัดลายมาประมาณ 3 ตัวครับพี่มีสีดำมีลายหมากรุก และก็มีสีเทาครีมนั่นเองครับพี่นี่ครับ ตัวรางเกียร์ก็กำลังนั่งสบายครับ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่จนเกินไปครับ นี่ครับสภาพสวยด้านบนฝาผนังจะมีไฟทั้งหมด 2 จุดครับพี่นี่ครับ ก็คือเอาง่ายๆพี่รถบอดี้ใหญ่แล้วความสว่างก็แยกกันให้เห็นแบบชัดเจนเลย ตัดเข้ามาด้านในฝั่งนี้ครับ ก็คือจะมีเซ็นเซอร์ หรือว่าจะเป็นตัวชุดควบคุมกระจกทั้งหมดของรถรุ่นนี้ครับพี่ ด้านหลัง 2 ข้าง ด้านหน้า 2 ตัว ห้ามล็อกกระจก เปิดรถปิดรถครับ ใช้ง่ายนี่แค่นี้เองนี่ครับ แค่นี้พี่ทั้งหมดจะอยู่ที่ตรงนี้เลยสามารถควบคุมได้โดยคนขับเพียงคนเดียวเนาะด้านหน้าตัวนี้ครับ รถรุ่นนี้สามารถสั่งพับกระจกได้ครับพี่นี่ ไม่ต้องยื่นมือไปปิดยากครับ กดแค่ตัวนี้กระจกก็จะพับปกติเลย สามารถตั้งกระจกได้มี auto off ด้วย เวลารถจอดไฟแดงก็จะดับอัตโนมัติเองพี่เป็นระบบประหยัดพลังงานที่เขาทำขึ้นมาใหม่ มีโหมดกันไถลให้ด้วยครับ เหมือนรถ Honda เป๊ะ ตัวนี้ไฟตัวนี้สามารถปรับได้ด้วยครับ สามารถปรับให้มันสูงขึ้นต่ำขึ้นตามความชอบของเรานั่นเองครับ คุ้มนะผมว่าคุ้มมากจริงสำหรับออปชันที่ให้มาและที่ชอบเลยจริง ๆ โดยส่วนตัวครับพี่ชอบพวงมาลัยมากนี่ฮะเห็นไหมพวงมาลัยเขาจะไม่เหมือนรุ่นอื่นครับ ตัวนี้ดีไซน์ที่ออกมา มันจะเป็นตัวตัดเรียบร้อยหมดแล้วครับ มีพวงมาลัย multifunction ให้ครบจบเลย มีแอร์แบ็กให้อีกหนึ่งตัวจากตรงนี้นะ และที่ชอบตรงนั้นก็คือนี่ชุดจอครับพี่ มีมาให้ครบหมดแล้ว กล้องหลังก็มีให้มาแล้ว ระบบแอร์ดันเป็นออโต้อีก โอ้โห และรถก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วย โอ้โห นี่ครับพี่ ความคุ้มค่าของรถรุ่นนี้เหมือนที่ผมบอกครับ ในราคาเพียงแค่ 300,000กว่าบาท ก็ได้เป็นเจ้าของรถแบบนี้ครับพี่ ถ้าใครชอบครับเงื่อนไขดีๆแบบนี้พี่โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ครับ และเหมือนที่บอกครับ คันนี้งวดผ่อนเพียงแค่ประมาณ 5-6 พันตลอดสัญญา ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านั่นเองครับ ถ้าชอบครับพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับ สวัสดีครับ